รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยได้ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณ 10 โมงครึ่งทาง NBT แห่งนี้ รายการของเรานั้นมุ่งเน้นที่จะนำเสนอเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่หลากหลาย หลายคนอาจยังไม่ทราบนะครับว่าทุกๆกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรามีวิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอยู่ตลอดเวลา รายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยจะทำให้เรื่องวิทย์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกๆคนครับและเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับถือว่าเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการแก้ไขปัญหาในระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยแล้งการเพิ่มงานและการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับเป็นผลงานวิจัยที่มีมานานครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่มีการถ่ายทอดมานานกว่า 40 ปีเป็นการคิดค้นของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกับเทคโนโลยีการทำบล็อกประสานววนะครับเขาทำกันได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
เพื่อสนองตอบนโยบายของภาครัฐในขณะนั้น เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับเกษตรกร และลดการตัดไม้ทำลายป่าของชาวบ้านในชนบท สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย จึงได้วิจัยและพัฒนาบล็อกดินซีเมนต์ในครั้งแรก เพื่อนำมาทดแทนการสร้างบ้านด้วยไม้ ซึ่งสามารถทำได้เองจากวัสดุในพื้นที่ ครั้งแรกที่เริ่มต้นก็ยังไม่มีใครรู้จักบล็อกซีเมนต์มากนัก
จากการที่ววทราบถึงปัญหาของตั้งแต่สมัยก่อนเลยที่มีการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็สร้างที่พักอาศัยเนี่ยค่ะเราก็มี นักวิจัยนะคะทางด้านวัสดุก่อสร้างก็มีความสนใจที่จะพัฒนาวัสดุที่สามารถทำได้ง่ายแล้วก็อยู่ในท้องถิ่นสามารถทำได้เองเนี่ยนำมาพัฒนาเป็น วัสดุก่อสร้างเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2508 เป็นอิฐบล็อกที่ เป็นลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมทั่วๆไปอะค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอมาปี 2526 2527 นี่ก็จะมีนักวิชาการของววที่นำเทคโนโลยีตัวนี้มาพัฒนาต่อโดยการดีไซน์แล้วก็ออกแบบขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะเป็นบล็อกประสานที่สามารถ มีรูปแบบที่ล็อกกันได้
ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิต รักษาการผู้อำนวยการฝ่ายนวัตกรรมวัสดุ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกล่าวว่า แม้ครั้งแรกที่เริ่มต้นเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล แต่การคิดค้นและวิจัยก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาบล็อกซีเมนต์ให้มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการใช้งาน จนกลายเป็นหนึ่งในวัสดุก่อสร้างอันดับต้นๆที่ได้รับความนิยม และจากบล็อกดินซีเมนต์เมื่อปี 2508 กลายมาเป็นบล็อกประสานวว.ในปัจจุบัน
ขั้นตอนการทำสำหรับเทคโนโลยีบล็อกประสานเนี่ยนะคะก็จะมี2ส่วนหลักๆก็คือส่วนแรกจะเป็นส่วนของการออกแบบตัวบล็อกประสานตัวนี้ขึ้นมาจากการที่เราใช้ดินในพื้นที่มาทำการวิเคราะห์แล้วก็หาส่วนผสมทำส่วนผสมที่เป็นดินเป็นทรายแล้วก็เป็นปูนนะมาผสมกันนะคะแล้วก็ใส่ความชื้นในสัดส่วนที่นักวิชาการเราออกแบบให้นะคะจากนั้นก็มาอัดด้วยเครื่องนะคะเป็นเครื่องอัดบล็อก แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้มีการเซตตัวหรือการ ให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นนะคะจากนั้นเราก็จะได้เป็นบล็อกออกมาเพื่อที่พร้อมที่จะมาใช้งานในการก่อสร้างในส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนเรื่องเทคนิคการก่อสร้างนะคะเทคนิคการก่อสร้างการจะจับบล็อกมาเรียงตัวกันยังไงนะคะที่จะทำให้มีความแข็งแรงสูงที่สุดที่สามารถที่จะรับน้ำหนักต่างๆได้โดยส่วนมากแล้วเนี่ยดินที่ใช้ได้ดีมันจะเป็นพวกดินลูกรังก็จะมีมาตรฐานของดินอยู่ว่าดิน ขนาดอนุภาคแค่ไหนที่สามารถที่จะมาทำเป็นบล็อกประสานได้ครั้งแรกเราก็จะออกไป ท้องที่อะค่ะไปท้องที่เพื่อที่จะไปสอน ในท้องที่ต่างๆโดยทั้งภาคอีสานภาคใต้ก็มีนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคนรู้จักเทคโนโลยีนี้มากขึ้นก็ ประชาชนทั่วไปก็จะเข้ามาฝึกอบรมที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในการสร้างอาชีพหรือทำเป็นอาชีพเสริมมาเป็นบล็อกโค้งก็จากการวิจัยที่เราพบว่าในประเทศไทยเนี่ยในทุกปีเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำนะคะแล้วก็จะมีโครงการของสมัยก่อนจะมีโครงการอีสานเขียวที่ต้องการที่จะทำให้ มีสามารถปลูกพืชอะไรได้พวกนี้ก็นักวิจัยก็ได้มีการนำมาประยุกต์จากบล็อกเหลี่ยมที่เราเคยทำเพื่อสร้างบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างทั่วไปเนี่ยมาเป็นสร้างเป็น ถังเก็บน้ำเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยมี แหล่งเก็บน้ำนะคะโดยที่ไม่ได้ต้องลงทุนมากจุดเด่นของบล็อกววอยู่ที่เป็นเทคโนโลยีที่ทำได้ง่ายนะคะแล้วก็มีราคาถูกเวลาผลิตเนี่ยเราไม่ต้องผ่านขั้นตอนการเผา นะคะ แล้วก็เป็นบล็อกที่สามารถที่จะรับน้ำหนักหรือรับแรงได้ แล้วก็ชาวบ้านสามารถทำได้ในท้องที่หรือในชนบทหรือในบริเวณที่เขามีดินที่สามารถที่จะทำบล็อกได้นี่เขาสามารถสร้างได้เองเลย เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสถานประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกประสานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นที่ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยตามรีสอร์ทต่างๆ หรือว่าสร้างเป็นตกแต่งสวนมีธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
อย่างไรก็ตาม ในขณะนั้นบล็อกดินซีเมนต์ก็มีปัญหาในการนำมาใช้งาน คือก้อนใหญ่มีน้ำหนักมาก ทำให้ก่อสร้างยาก ต้องอาศัยช่างฝีมือ ผู้ใช้ไม่มั่นใจในความมั่นคงแข็งแรง ทางทีมงานวิจัยจึงได้ทำการวิจัยและพัฒนาบล็อกดินซีเมนต์ขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน โดยพัฒนาบล็อกให้มีรูปร่างและเดือยบนตัวบล็อก มีรูตรงกลางสำหรับหยอดน้ำปูนและเสริมเหล็ก ทำให้ก่อได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ทนทาน เพราะอัดด้วยเครื่องอัดที่มีกำลังสูง เรียกบล็อกแบบนี้ว่าดินซีเมนต์บล็อกแบบพัฒนา หลังจากนั้นทีมงานวิจัยของสถาบันจึงได้นำเทคโนโลยีนี้ไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆของประเทศ จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และนำไปทำสิ่งปลูกสร้างกระจายอยู่ทั่วประเทศ จึงทำให้มีอาคารที่สร้างด้วยบล็อกดินซีเมนต์แบบพัฒนามากขึ้น และเนื่องจากวัสดุที่ใช้ผลิตบล็อกสามารถใช้ได้หลายชนิด เช่น ดินลูกรัง ดินปนทราย หินฝุ่น หินชนวน หินผุ สถาบันจึงเปลี่ยนชื่อจากบล็อกดินซีเมนต์แบบพัฒนามาเป็นบล็อกประสาน
หลังจากที่ค้นพบว่าการทำอิฐบล็อกประสานด้วยตัวเองไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ นอกจากนั้นแล้ววัตถุดิบยังสามารถหาได้ง่ายๆจากภายในชุมชน ซึ่งก็สามารถทำให้ต้นทุนนั้นลดลงไปได้มากเลยทีเดียวครับ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าอิฐบล็อกประสานที่ว่านี้นั้นยังสามารถนำมาทำถังเก็บน้ำแบบถาวรได้อีกด้วย ดังนั้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำอิฐบล็อกประสานให้กับชุมชน ก็หมายความว่าเราได้ช่วยชุมชนในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
เมื่อวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เทคโนโลยีบล็อกประสานเป็นที่รู้จักและยอมรับมากขึ้น บล็อกประสานได้มีการพัฒนาจากดอกกากบาทมาเป็นดอกกลม จากร่องรอบตัวมาเป็นเรียบหนึ่งด้าน จากรูเดียวมาเป็น3รูหยอด จากเต็มก้อนมาเป็นครึ่งก้อน และจากบล็อกตรงทรงสี่เหลี่ยมมาเป็นบล็อกโค้งสำหรับก่อสร้างถังน้ำ วุฒินัยกกกำแหงรู้เรื่องดินเป็นอย่างดี เขาจบด้านปฐพีและได้เก็บตัวอย่างดินจากทั่วประเทศมาวิจัยที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชนบทแห่งนี้ วุฒินัยบอกว่าดินจากทุกที่ทั่วประเทศไทยสามารถที่จะนำมาทำบล็อกประสานได้ นั่นเพราะว่าบล็อกประสานคือเทคโนโลยีที่เน้นการใช้วัตถุดิบในพื้นที่ที่มีความเหมาะสม นำมาผสมกับปูนซีเมนต์และน้ำในสัดส่วนที่พอเหมาะ อัดให้เป็นก้อนด้วยเครื่องอัด บ่มให้แข็งตัวประมาณ 7 วัน ก็จะได้คอนกรีตบล็อกที่มีความแข็งแรง ทนทานการรับน้ำหนัก สามารถใช้ก่อสร้างได้
เท่าที่เขาส่งตัวอย่างมานะครับทั่วประเทศเนี่ยมีแหล่งดินที่เหมาะสมอยู่ทั้งหมดเพียงแต่ว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าในทุกจังหวัดเนี่ยคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด แต่ว่าเราอาจจะต้องคือตัววัตถุดิบอาจจะแตกต่างกันไปสีสันที่ได้ก็อาจจะแตกต่างกันไปไม่เท่ากันจริงๆสูตรในการผสมเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามแล้วแต่พื้นที่นะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเรามีทั้งทรายทั้งหินฝุ่นนะครับถ้าบางพื้นที่เนี่ยมีหินฝุ่นมากเราอาจจะลดในส่วนของทรายไปหรือแม้กระทั่งตัวของดินเองเนี่ยเราอาจจะตัดส่วนของดินออกไปเพื่อให้มีหินฝุ่นมากขึ้นก็ได้ตรงนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับว่าแหล่งวัตถุดิบแถวนั้นเนี่ยอยู่ใกล้อะไรแล้วก็ตัวไหนราคาถูกเราจะแนะนำให้ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นจริงๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของดินนะครับที่ส่งมาให้เราทดสอบนะครับก็รวบรวมมาจากแทบจะทั่วประเทศนะครับจะเห็นได้ว่าตัววัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตบล็อกประสานจริงๆเนี่ยก็จะค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ที่เป็นเหมือนฝุ่นหินนะครับเป็นดินขาวตัวนี้นะครับผงจะค่อนข้างละเอียดมากนะครับอาจจะเป็นเนื้อทรายนะครับเป็นหินฝุ่นหรือแม้กระทั่งเป็นกรวดนะครับเป็นดินลูกรังพวกนี้สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับขอให้ไม่เป็นลักษณะของดินเหนียวแค่นั้นเองนะครับเพียงแต่ว่าผลที่ออกมาก็คือว่าถ้าเกิดว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยมีเม็ดหยาบค่อนข้างมากเนี่ยตัวผิวของบล็อกประสานเองก็จะมีผิวที่ค่อนข้างหยาบแต่ถ้าเกิดว่าเนื้อละเอียดผิวของบล็อกก็จะละเอียดนะครับแต่ว่าผิวหยาบผิวละเอียดเนี่ยจริงๆไม่ได้บอกว่าบล็อกตัวไหนมีความแข็งแรงมากกว่ากันความแข็งแรงจริงๆเนี่ยเราจะวัดที่การทดสอบกำลังอัดของมันเป็นหลักมากกว่า
ช่วง Sci Trick and Trip คำถาม สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว เป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงใด
เทคโนโลยีการทำอิฐบล็อกประสานววนั้นยังสามารถทำแบบบล็อกโค้งได้อีกด้วยนะครับซึ่งก็มีความแข็งแกร่งไม่แตกต่างจากอิฐบล็อกที่วางขายตามท้องตลาดเลยและด้วยรูปทรงที่พิเศษนะครับยังสามารถนำมาใช้ก่อสร้างอาคารแล้วก็ทำถังเก็บน้ำถาวรได้อีกด้วยและที่สำคัญนะครับมีต้นทุนที่ถูกกว่าคอนกรีตธรรมดาถึง2เท่าเลยทีเดียว
ด้วยเทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน สามารถผลิตได้ง่ายในชุมชน ต้นทุนต่ำ มีความแข็งแรงสูง ก่อสร้างได้ง่าย เทคโนโลยีนี้จึงถูกถ่ายทอดสู่ชุมชน เพื่อใช้เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ใช้สร้างบ้านพักอาศัย และถังกักเก็บน้ำในหน้าแล้ง ลดการตัดต้นไม้ทำลายป่า เกิดเป็นธุรกิจชุมชนและผู้ประกอบการมากมาย
เราจะเน้นให้ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับซึ่งวัตถุดิบในท้องถิ่นเนี่ยทำให้ประหยัดต้นทุนในการใช้จ่ายเพราะเราไม่ต้องขนส่งวัตถุดิบมาไกลนะครับและปริมาณปูนซีเมนต์เนี่ยก็ใช้เพียงแค่นิดเดียวนะครับโดยทั่วไปอัตราส่วนก็1:7ก็คือปูนซีเมนต์1ส่วนดินสัก7ส่วนนะครับและดินก็เป็นดินในท้องถิ่นด้วยแล้วการก่อสร้างตัวนี้เนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับการก่อสร้างบ้านด้วยตัวบล็อกประสานก่อสร้างถังน้ำด้วยตัวบล็อกประสานเนี่ย คนในพื้นที่สามารถก่อสร้างได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องใช้แรงงานช่างฝีมือนะครับไม่ต้องจ้างแรงงานช่างจากต่างถิ่นมานะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับบ้านสำหรับชุมชนอย่างแท้จริงนะฮะแล้วก็ลดการตัดไม้ทำลายป่า ที่สำคัญก็คือไม่ต้องเผาทำให้ภาวะโลกร้อนลดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวัสดุที่เหมาะสมกับชุมชนมากครับ
เยาวภา อัฐวานิชผู้ผลิตและจำหน่ายอิฐบล๊อคประสานวว.ได้เข้าไปอบรมการทำอิฐบล๊อกที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีเมื่อปี 2539 หลังจากได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของสถาบัน เยาวภารับเหมาก่อสร้างทำวัสดุใช้เอง เมื่อวัสดุที่ใช้ไม่ได้คุณภาพ เยาวภาจึงเข้าไปอบรมการทำอิฐบล็อกเรียนรู้ทุกกระบวนการผลิตอิฐ
ไม่รู้จักเลยค่ะ มารู้จักตอนที่เข้าไปอบรมเนี่ยค่ะ เข้าไปอบรมการผลิต แล้วก็ การก่อสร้าง ทางววก็จะมีวิศวกรเข้าไปดูแลตรงนั้นด้วย ในการ ผลิตกับการก่อสร้างทั่วไป โดยรวมแล้วจริงๆแล้วจะเป็นการเผยแพร่ให้ชาวบ้าน ได้ สร้างบ้านโดยการประหยัด คือไม่ตัดไม้ทำลายป่า ครั้งแรกสุดนี้วิศวกรช่างจะไม่ค่อยยอมรับงานตรงนี้เท่าไหร่ หลังจากที่เราเข้ามาทำแล้วนะคะ เข้ามาสร้างศูนย์วิจัยเสร็จเรียบร้อยเรามาผลิตจะมีปัญหานิดนึงคือว่าคนไม่ค่อยยอมรับ พอถัดมาจากนั้นก็ประมาณ 44 45ทางววก็มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเยอะขึ้นมากเลย คือว่ามีการอบรม เพิ่มการอบรม เพิ่มการ ดูแลในส่วนจะมีวิทยากรเข้ามาดูแลเรา เรื่อยๆเป็นระยะระยะค่ะ ทีนี้คนก็เริ่มรู้จักมากขึ้น อำนาจใน การขายก็เยอะขึ้น คือสามารถที่จะแนะนำให้ ช่างผู้รับเหมา เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ถ้าถามเราว่ายากไหมไม่ยาก ถ้าเรารู้หลักในการทำงาน แล้วงานตัวนี้ก็จะไม่ยาก เพียงแต่ว่าวัตถุดิบแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ ที่เรามาอยู่ตรงนี้ก็คือวัตถุดิบตรงนี้ค่อนข้างจะหาง่าย มันใกล้แหล่งวัตถุดิบอะค่ะ คือทางเก็บน้ำ